ง
เออ บ่คนหื้อป้าดู
เออ แหมคนนั้นน้องอัญญานะ คืออันป้าปุ๊ก
ตี้แม่ญิงเนาะ เป๋นแม่ญิงเนาะ
เปิ้นมีลูก เปิ้นบ่มีลูกแม่ญิง แล้ว เออ ตี้เปิ้นมีกับลูกป้อจายเนาะ สองคนเนาะ แล้วก็
บ่มีลูกผู้หญิง คันได้ลูกผู้หญิง
แล้วก็แหมคนน่ะก็อยู่ตวยแฟนมันอยู่เนี่ยกะ สามคนละ อันกบอะ กบอะ จื้อกบนั่นนะ ลูกป้อจายนะ
เฮาก็บ่มีลูกผู้จายเนาะ กูเอาเซาะสักคนเนาะ
นะ สามคนมีละ ทำหมันละลูก
เออ เนาะ ดีละ ดีละ
เขาบอกเอาลูกสามคนก็สามป้อเนาะ
ผมบ่ได้ทำหมันเนี่ย ผมยังได้อยู่
เออ มีแล้วค่ะ
ผมมีอยู่
ทำหมันแล้วค่ะ
ผมบ่ได้ทำเตี้ย
บ่ได้ทำลูกเนาะมีได้ปี้เลือดก็เสี้ยงแล้วกะ
ยังมีอยู่ เพราะเซาะแม่ไม้มันตึงได้อยู่
อ้อ ก็บ่มีแล้วลูกเนาะ เนาะ เลือดบ่มีละ
แม่ไม้มันใช้ได้อยู่ 20 30 ได้อยู่ ดีก่อ
เอาละ
ฮะ
เอาละ
บ่ค่อยได้ลูกบ่าว กี้ว่ามันมีแต่ลูกสาว
มีลูก มันมีแต่ลูกสาวเนาะ
เอาได้ ใครได้ลูกบ่าวอะ
เป้อะ ละเป้อะ
เป้เป็นลูกสาว
ใหญ่มันแส